ไม่ได้ไม่ค่อยมีเวลามาวัดใช่ไหม เราก็ มีเวลาดู YouTube ไหมล่ะ <laughs> มีเวลาดู YouTube ก็ดู ดูไฟล์ที่เป็นครูบาอาจารย์สอน เวลาเราภาวนาติดขัดตรงไหนนะ ในคำสอนของท่านนะ ก็จะบอก จริงๆท่านสอนตั้งแต่ต้นจนจบนะ เวลาเราฟังไปถ้าติดขัดตรงไหนมันจะกระตุ้น จิตมันจะมาจับตรงนั้นแล้วก็อ๋อ เราผิดตรงนี้ มันจะเห็นว่าเราผิดตรงนี้นะไม่ใช่เราถูกตรงไหนนะแล้วอ๋อตรงนี้เราผิด <laughs> ส่วนใหญ่มันจะผิดเห็นว่าเห็นว่าผิดเห็นว่าผิดแล้วมันจะถูกนะ ถ้าเห็นว่าถูกยังไม่แน่นะ <laughs> เห็นว่าถูกบางทีเราอาจจะเข้าข้างตัวเอง ถ้าเห็นว่าผิดเนี่ย <laughs> ค่อนข้างปลอดภัย <laughs> วิธี ที่จะเข้าหาครูบาอาจารย์ง่ายๆคือ <laughs> YouTube ที่ท่านโพสต์เอาไว้ <laughs> ท่านไม่ได้โพสต์เองลูกศิษย์โพสต์นะ เข้าเข้า เข้าหาครูบาอาจารย์ให้ถูกก็แล้วกัน <laughs> ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนถูกเราไปฟังแล้วเราก็จะเข้าใจ บางที เทศแทร็กเดิมไฟล์เดิม เคยฟังแล้วก็ฟังซ้ำนะความเข้าใจจะไม่เหมือนเดิม บางทีภาวนาไป ฟังทีแรกแล้วก็นึกว่าเข้าใจแล้วนะพอภาวนาไปกลับมาฟังใหม่อืม ประโยคนี้มีด้วยเหรอ อ๋อเราก็เริ่มเข้าใจอ๋อมันมีมันมีตรงนี้ด้วยนะมันมีรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะ มันเป็นประโยชน์กับการภาวนาของเราต่อประมาณนี้ครับ ก็ถ้าไม่มีเวลา จะมาที่วัดจะมาครูบามาหาครูบาอาจารย์อยู่ห่างกันอยู่ห่างไกลกันเนี่ยนะ จุดใกล้ๆคือมือถือเนี่ยนะ <laughs> มือถือหรือแท็บเล็ต ก็สามารถทำให้เชื่อมต่อระหว่างเรากับครูบาอาจารย์ได้นะ อย่าไปดู อย่าไปดูละครหรือ <laughs> ดู รายการอื่นก็แล้วกันนะ